ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งเลิกกันหรือว่าอะไร
ก็สักพักหนึ่งแหละครับ ก็ไม่แต่ว่าไอ้ข่าวที่ออกไปนี่ก็งงๆจริงๆไม่มีอะไรจริงๆครับ อะไรนะครับ
สาเหตุ
เรื่องของคนสองคนนะครับส่วนมากก็ จริงๆเราก็เป็นคนดื้อกันทั้งคู่นะทั้งผมทั้งเขาอย่างเงี้ยก็ คบกันมาก็มีปัญหาก็พยายามปรับตัวกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็ปรับกันไม่ได้
อย่างช่วง2 เดือนที่ผ่านมาที่พยายามปรับกันนี่คือแบบยังไงกันบ้าง
ครับ ก็พยายามปรับกันก็คุยกันว่า เนี่ยเราไม่ชอบเขายังไงเขาไม่ชอบเรายังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามปรับให้เข้ากันมากขึ้นนะครับสุดท้ายก็ เหมือนก็คงจะอึดอัดกันทั้งคู่อะครับก็เลย เลิกกันด้วยดีด้วยซ้ำตอนแรกแต่ว่า ตอนหลังพอมีข่าวออกมานี่ก็เลย เริ่มจะไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยผมก็งงๆไม่รู้โดนจับโยงในท่าไหนก็ไม่รู้ ก็เลย ก็ เสียใจอะครับเพราะว่าคือก็เป็นห่วงเขาเพราะว่าคบกับเขามาตั้ง3 ปียังไงเราก็ ถึงเลิกกันแล้วเราก็แคร์ความรู้สึกกันนะครับแล้วข่าวออกมาอย่างเงี้ยคือเขาคงคิดไปถึงไหนต่อไหนแล้วผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน
หลายกระแส
มัน mutual ครับทั้งคู่ก็คุยกันเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อย happy แล้วก็ดูเหมือนผมก็ไม่ค่อย happy อย่างเงี้ยเราก็ต่างคนต่างไปดีกว่า
อย่างข่าวเรื่องมือที่สามเนาะที่วุ้นเส้น
ก็เลยนะครับ
เข้ามาเอี่ยวด้วยอย่าง
อันนั้นไม่จริงเลยครับอันนี้ขอพูดแบบเต็มปากเต็มคำได้เลยว่าไม่จริงอันนี้คือเลิกไปแล้วด้วยซ้ำแล้วก็ข่าวถึงออกมาจริงๆแล้วแต่ตอนแรกนี่คือเรา ทั้งชาเขาก็ยังไม่ได้บอกว่าเลิกแล้วก็ตอนข่าวออกมาเนี่ยซึ่งไม่มีความจริงเลยเนี่ยออกมาก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ว่าเหมือนเข้ามายุ่งระหว่างที่ยังคบกันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่า
ก็อะไรนะ
คุณชัยเขาก็เข้าใจผิดว่าจะกลายเป็นมือที่สามที่คุณเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นไม่ทราบว่าเขาคิดยังไงนะแต่ว่ารู้สึกที่โยงกันรู้สึกนักข่าว <laughs> ที่เขียนกันว่ามีมือที่สามเข้ามาอะไรเงี้ยก็ตกใจกันหมดผมว่า ทั้งผมก็ตกใจพี่วุ้นก็ตกใจทางด้านชาก็คงตกใจไม่น้อยผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
ยังมันเป็น after party ในงานแต่งงานหนึ่งที่เขาเขียนไว้เนาะว่าแบบที่พบกับพี่วุ้นอะไรเงี้ยแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยอย่าง
โอ้โหกลุ่มใหญ่มากเลยครับคือก็เพื่อนๆก็กลุ่มเดียวกันหมดอะครับก็เลย ไม่ทราบว่า โดนจับโยงอีท่าไหน
อย่างตัวพี่พกเองกับพี่วุ้นคือสนิทกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
ก็เพื่อนกลุ่มเดียวกันนะครับแต่ว่าก็ส่วนมากนี่ก็ตอนช่วงพี่วุ้นเขาแต่งงานก็คือเขาก็ไม่ได้ออกมาเยอะมากแล้วตอนหลังพอ ก็ได้เจอมากขึ้นนะครับแต่ก็คือนี่คือทั้งกลุ่มนะครับไม่ใช่ตัวผม ครับ
แสดงว่าพี่พกเองก็ได้มีคุยกับพี่วุ้นเรื่องนี้ไหมคะว่าแบบหลังจากมีข่าวออกมาอะไร
พอคุยอยู่แล้วครับตั้งแต่วันแรกเลยที่ข่าวออกมาคือผมเป็นคนไม่ค่อยอ่านข่าวไม่ค่อยตามอะไรพวกนี้ครับอยู่ๆอยู่พี่บัวเขาก็ไลน์มาว่าแบบเฮ้ยเห็นข่าวหรือยังเกิดอะไรขึ้นอะไรก็เขาก็งงผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรผมไปเช็คดูก็ตกใจ ก็เลยเป็นเริ่มจากตรงนั้นแหละครับ
อย่างคนใกล้ตัวมีคนเข้าใจผิดเยอะไหมคะกับเรื่อง
อ๋อใกล้ตัวเขาแทบจะหัวเราะกันด้วยซ้ำว่าเพราะเขาก็รู้ว่า มันไม่มีทางเป็นไปได้นะครับก็คนใกล้ตัวก็ตอนแรกก็ ล้อกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ คือก็ตามภาษาเพื่อนนะครับคือเขาพวกนั้นเขารู้กันว่าไม่มีอะไรอยู่แล้ว
แสดงว่าตัวพี่พกกับพี่น้ำชาเองได้เคลียร์กันเรียบร้อยแล้วไหมคะตอนนี้
ผมไม่ได้คุยเลยอะครับเพราะว่า ตอนเลิกไปแล้วก็พยายามจะห่างๆไว้เพราะว่า เราก็พยายามทำใจอยู่
คือก่อนที่จะเป็นแบบที่นะครับคือเป็นช่วงที่แบบยังไม่ได้บอกเลิกกันแต่ก็คือเริ่มจากการ
ก็ไม่นะครับก็เลิกกันแล้วจริงๆแล้วก็
คือยืนยันว่าไม่ใช่สาเหตุมือที่สามแน่นอน
แน่นอนครับ ไม่มีเลยเอาตรงๆตอนนี้ผมเพิ่งโอ้โหคบกับชามาตั้ง3 ปีนิดๆอย่างเงี้ย คือตัวผมเองก็ไม่ได้จะพร้อมอะไรเนี่ยครับตอนนี้ก็คงโสดยาวสักพัก
เห็นตอนแรกเหมือนมีแผนว่าจะเรื่องแต่งงานด้วยใช่ไหมคะ
ก็ อ๋อก็ ไม่ได้ plan เร็วๆนี้ครับก็คือมันก็มีความมีการที่ต้องปรับตัวกันอีกเยอะครับจนถึงตรงนั้น นะครับ
แต่อย่างนี้มีโอกาสจะกลับไป
ถ้าจะกลับมาจริงๆก็คงต้องรู้ว่าไปกันรอด <laughs> เอาง่ายๆ ครับ
แต่ครั้งนี้ดูเหมือนฝ่ายหญิงเขาจะแบบโกรธมากแบบเหมือนเราทำอะไรผิดไปเราถึง
ผมว่าด้วยข่าวที่ออกไปมันไม่ค่อยดีด้วยแหละฮะคือเป็น ถ้าเหมือนเป็นผมก็คงโกรธเหมือนกันอันนี้ก็เข้าใจเขา ก็แอบเสียใจที่สุดก็คือตรงนี้แหละเพราะว่าถึงแม้เลิกกันไปแล้วอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเขาก็ไม่ควรจะต้องมาเจอความรู้สึกแบบเนี้ย ยิ่งเรื่องมันไม่จริงไม่ซ้ำก็เลยแบบก็เลย
จริงจะหาโอกาสอธิบายไหมอะคะ
แต่ได้ ผมว่าให้ต่างคนต่างเย็นลงกว่านี้ดีกว่าแล้วค่อยคุยกันเพราะตอนนี้ก็ กลัวเดี๋ยวจะคุยกันไม่รู้เรื่อง
เราได้เช็คทางนั้นไหมครับกับเพื่อนว่าแบบ
อ๋อคุยกับเพื่อนเขาครับก็ ก็ถามถึงว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ยก็ เพื่อนก็รู้จักแบบอยู่กลุ่มเดียวกันก็มีเยอะอะครับก็อยากจะ make sure ว่าเขารู้นะว่ามันไม่ใช่ความจริงอะไร
อย่างพี่ชาเขาก็พูดว่าเหมือนแบบมีหลายคนมาเล่าให้ฟังหลายเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นผมไม่ทราบเลยครับ
คือตัวเองก็แบบยืนยันความบริสุทธิ์ใจของตัวเองเนาะ
ครับไม่มีอะไรเลยครับปกตินี่ผม หนีเข้างานแล้วด้วยซ้ำแต่วันนี้ก็จริงๆก็คือผมก็อยากจะเคลียร์ฝั่งผมด้วยว่าไม่มีอะไรจริงๆ
แสดงว่าตัวพี่น้ำชาไม่ได้มาคุยกับพี่พกเรื่องข่าวใช่ไหม
ไลน์นะ
มีมาถามมี
ก็มีบ้างครับแต่ผมก็บอกว่าอย่าไปฟังเยอะเลยเพราะว่ามันผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆไม่ได้มีอะไรจริงๆ ครับก็คุยแค่นั้น
เพื่อนมาถาม
ก็ถามเองครับ ครับ
แสดงว่าสาเหตุหลักก็คือเป็นเรื่องของคนสองคนเท่านั้น
ครับนี่คือก่อนที่มีปัญหากันนี่ก่อนเป็นมีข่าวออกมาด้วยซ้ำ
หลายคนก็จับตามองว่ามีโอกาสจะยุติความสัมพันธ์กับน้ำชาหลังจากที่น้ำชามีข่าวกลับมาแล้ว
อ๋อไม่เลยครับช่วงนั้นโอ้ยหลังจากนั้นยังดีดีมากอยู่โอ้ยนานเหมือนกัน คือ ผมก็ไม่ได้อะไร